อาหารเป็นยาละผักปลากินดี อากาศดีๆและชีวีโสภา ออกกำลังกาย สบายอุรา อารมณ์หันษาและเฮฮาทั้งปี
สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจโฮโรเฮลตี้นะครับนะ เราก็จะมาคุยกันเรื่องสาระประโยชน์เยอะแยะ โดยโหราศาสตร์นะครับแล้วก็วิทยาศาสตร์ทั้งนั้นโหราศาสตร์เนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์สมัยโบราณครับนะ ถ้าเราเอามาถอดรวมกันแล้วครับแล้วก็เอามารวบรวมเอาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินแล้วก็ในร่างกายนะครับ เราเรียนรู้สุขภาพเราโดยไม่ต้องไปเรียนหมอครับนะแล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้กับชีวิตประจำวันครับ เราเคยคุยไปแล้วเรื่องครับเรื่องไบโอติกใช่ไหมในอาหารที่ดี คือเป็นแบคทีเรียที่ดีก็จะสนับสนุนสุขภาพของลำไส้ แต่ละชนิดที่ทำงานนะมันจะแตกต่างกัน ในร่างกายเราครับสามารถหาโปรไบโอติก ได้ครับในโยเกิร์ต ชีสแล้วก็ผักที่หมักดองแล้วนะครับส่วนปรีไบโอติก สนับสนุนการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในลำไส้แข็งแรงครับเราสามารถรับประทานอาหารที่มีปรีไบโอติกจากผักและผลไม้ที่มีเส้นใยสูง จากหน่อไม้ฝรั่งกล้วยกระเทียมต้นหอม หัวหอม และถั่วเหลืองเพื่อสุขภาพที่ดีของลำไส้นะครับ เราควรจะเลือกรับประทานอาหารให้ตรงกับธาตุเจ้าเรือนครับ ดินน้ำลมไฟแล้วต้องปรับอาหารการกินใหม่ให้มันเกิดความสมดุลครับเช่นปรับธาตุทั้งห้าด้วยสมุนไพร วิธีการไม่ยากครับนะฮะปรึกษาแพทย์แผนโบราณนี่ก็ได้หรือจะเรียนรู้จากรายการผมนี่แหละครับแล้วเอาไปใช้มีเวลาก็เปิดเก่าๆก็มาย้อนดูใหม่นะครับแล้วท่านจะเป็น หมอประจำตัวของท่านเองครับ วันนี้นะครับเราจะเสนอเมนูกะหล่ำปลีผัดหมูสามชั้น ตามผมมาในครัวเลยครับ วันนี้ก็จะทำอาหารแบบนี้ ประหยัดแต่ต้องมีคุณภาพประหยัดต้องอร่อยและมีคุณภาพครับ วันนี้ก็จะเสนอเมนูกะหล่ำปลีผัดหมูสามชั้นนะครับสูตรก๊กกงครับนะฮะ ก่อนที่จะทำอะไรก็นี่แหละครับเราต้องเริ่มต้นด้วยนี่ก่อนแหละครับ น้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทองครับ นะเอามาทำไมครับก็เอามาผสมน้ำล้างดิครับล้างผักล้างหมูนะครับให้มันสะอาดอย่าให้สาร เคมีหรือสิ่งเจือปนมันแปดเปื้อนเข้ามาอยู่ในอาหารที่เราจะกินนั่นแหละครับนะฮะ ครับก่อนอื่นเราก็เปิดไฟแล้วเราก็จะเนี่ยลวนหมูก่อนนะครับหมูสามชั้นเอาน้ำมันออก น้ำมันมันเยอะมากนะฮะหมูสามชั้นนี่ก็รู้อยู่แล้ว มันมีน้ำมันชั้นหนึ่งนะครับ เราเอามาลวนน้ำมันนะ อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันอื่นเลยนะฮะเพราะหมูมันมีน้ำมันอยู่แล้วนะฮะ ลวนลวนให้มันแห้ง แต่ถ้ามัน มันแห้งแล้วนะฮะมันจะอร่อยนะฮะมันกรอบ แล้วถ้าผัดกับกะหล่ำปีแล้วโอ้โหมันเข้ากันนะนะเข้ากัน เราก็จะใส่นี่แหละครับ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับใส่ทำไมล่ะครับเอานี่ ใส่ให้มันหอมแล้วก็หวานด้วยนะฮะ เราเอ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 าราดที่ขอบแล้วฮะเทคนิคครับถ้าเราจะใส่กระหล่ำปีผักลงก็ต้องเอาไฟแรงนะแล้วก็ผัดปั๊บแล้วก็ยกขึ้นเลย มันจะได้กรอบนะฮะ จริงๆนะผัดมันก็ดูไม่มีอะไรนะครับวัตถุดิบมันก็ไม่เยอะ ดูมันง่ายครับโอ้แต่มันต้องพิถีพิถันนะครับนะ แบบใจร้อนไม่ได้เลยนะครับนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเทคนิคของการเป็นกุ๊กหรือเป็นเชฟหรือจะเป็นแม่ครัวเนี่ยนะ มันเรียกเสน่ห์ปลายจวักอ่ะมันต้องใจเย็นๆนะครับนะต้องต้องคอยสังเกตอ่ะ พอได้ที่แล้วครับเร่งไฟนิดหน่อย ตามด้วยนี่เลยครับ กระเทียมกระเทียม ใส่น้ำตาลใส่แดงครับมันจะได้หวานนิดหน่อยนะครับนะฮะ เอาละครับตอนนี้เราจะใส่กระหล่ำเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ซอสหอยนางรมตามแม่ครัวนะครับ อันนี้ต้องผัดไว้ไว้นะครับมันจะได้เด้งกรอบนะครับ ใช้ฝีมือนิดหน่อย ครับพอได้ที่แล้วครับนี่แหละครับพริกชี้ฟ้าแล้วครับแต่งสีให้มันแลดูสวยนะครับนะฮะเพราะไม่ได้เผ็ดอะไรมากมายครับตอนนี้ได้ที่ปิดไฟครับปิดไฟแล้ว ตอนนี้จะชิมเลยนะครับว่าเป็นยังไงรสชาติ อุ้ยหวานอร่อยร้ำอร่อยแซ่บเลยครับ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว และฉลากทองครับนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพครับทุกครัวเรือนขาดไม่ได้ครับสำหรับวันนี้ชมแล้วอย่าลืมนะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
คนจนคนมีกินอาหารดีๆถ้ากินไม่ดีก็มีพยาธิโรคาป่วยไม่สบายไม่ไปรักษาเตรียมจองศาลาสิ้นชีวาตายฟรี